คือบ่อยากมานี่
ลีลาครับจอมลีลาแล้วครับเนาะ
จอมลีลาครับ
บ่แม่นรถเพิ่นเนาะรถเพิ่นนี่เพิ่นเต้นขึ้นห้อนพี่แล้วครับนี่มาเร็ว
นี่ก็รถ
มา
พังคำหมื่นเฮาครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นครับ วันนี้ผมพาทีมงานของเรา ขึ้นรถบรรทุกครับหกล้อ จะไปรับ ช้างนะครับ เพื่อจะเข้ามาที่ซุ้มท่าทรายของเราครับ จะเป็นช้างเชือกไหน รอติดตามครับผม ตอนนี้เราก็ได้เดินทางแล้วนะครับ มื้อนี้ก็มากับทีมงานหลายๆท่านครับ โดยเฉพาะนี่ครับไอ้ไงเฮาครับ
ครับสวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับ
บ ครับผม
ไปใส่นอกครับคุณอ้วนมื้อนี้
ไปใส่กับพระนุ่มครับผม
ผมท่านหูบ่
พระนุ่มครับ
เอาไว้
ไปในทางไปเรือครับผม
ไปนำทางเรื่อยๆครับคุณอ้วนว่าให้พี่น้องได้
ครับ
ข้องใจกันครับ ว่าสิไปพาผู้ใดครับไปเบิ่งผู้ใดไปหาผู้ใดครับ
ครับ
อ่านี่ครับ
พระบอกครับพระบอกครับ
คนอ้วนเพิ่นบ่ทันให้บอกครับพี่น้อง
ครับ
ต้องเดินทางไปสักพักครับบ่ไกลครับ เดี๋ยวถึงที่หมายแล้วเดี๋ยวผมกสิท้ายให้เบิ่งครับพี่น้อง ถึงที่หมายแล้วก็สิรู้ว่าเป็นไปหับผู้ใดครับ
ครับ
รอติดตามมึงเลยครับ
ครับตามไปดูกันครับ
ตามไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วครับ มาแล้วครับ เริ่มไปเรื่อยๆครับคนอ้วนขับรถครับ ครับไปเลยครับเอาพี่น้องผู้ใดคนอ้วนผู้ใดนี่
เจอกันครับ
หาคุณคุณครับ เอา
ครับสวัสดีครับ
ครับเอา
ครับ
ครับ
เข้าไปเลยป่ะครับ
เอาอันนี้แม่นคุณอ้วนแม่นแฟนคนรักบ่นี่
แม่ครับนี่แหละครับแฟนคนหลักครับ
แฟนคนรักครับมื้อนี้พี่น้องก็อาจสิฮู้แล้วครับว่ามาหยังครับนี่เริ่มเห็นแฟนคนรักแล้วครับนี่เดี๋ยวเราก็จะคุณครับพระเอกยืนรอแล้วครับคนอ้วนก็จะได้ไปกลับรถก่อนครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางครับสิไปกลับรถครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับ น้องน้ำใหญ่ น้องยังคุณอ้วนนี่ขึ้นน้องยัง
น้องระเบิดครับ
น้องระเบิด
ครับ
น้องระเบิดบ้านคนรักเนาะ
ครับผม
บ้านคนรักบ้านคนรักครับวันนี้ก็มารับสีดอกคุณเงินครับ ไปเขาแก่งห้องครับเพิ่นก็ไปไปกลับกลับแล้วครับคนรักก็มื้อนี้ก็คือสิมารับเพิ่นไปครับเพราะว่าเขาสิทำกิจกรรมร่วมกันครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านคนรักครับ
แข็งแรงไหลครับน้ำบ่ค่อยมีครับ
น้ำบ่ค่อยไหลบ่ตอนนี้ครับเพื่อนก็ถอยรถครับ คนหลักคนก็ได้เอาสร้างมาล่อเฮาแล้วครับ นั่นครับพระเอกของเฮาครับ ยืนล่อแล้วครับ ข้างทางนะครับ นี่ครับ โอ้แบบแบบครับ เดี๋ยวผมก็จะได้พาลงไปเบิ่งครับพี่น้อง จอดแล้วครับรถจอดแล้วครับเดี๋ยวผมลงไปถามคนละครับ มาถึงแล้วครับ นี่ครับเจอตัวแล้วครับ
เดี๋ยวว่าจะ
นี่ครับมาแล้วครับ โอ้ บ่ได้เจอนานครับ ครับสวัสดีครับคนรักครับ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับผม รอเหมือนกันครับ
เอาดิ
ที่รอผลเงินครับ ไป
ได้เดินทางแล้วครับผม
ครับนี่แหละครับผมมาครับนี่แหละครับมาครับคนรักครับครับ
ไปหาผู้สาวครับ
มาหาผู้สาวหลายๆครับอยู่
ไปหาหมูหาพวกรู้พูดแล้วครับ
หาหมู่หาพวกครับกับทีมงานเฮาครับ คนรักคนจะได้พาที่ดอกคุณเงินไปสุ่มท่าทรายครับ สุ่มท่าทรายซับพงเงินครับ เพื่อจะไปหาหมู่หาพวกหาเพื่อนสาวเพื่อนบ่าวครับทำกิจกรรมร่วมกันครับ เพื่อคลายเครียดครับ ตอนนี้คนอ้วนกำลังเปิดท้ายรถครับ
โอ้คือมาหลายคนเลยครับ
มาเป็นกำลังใจให้ครับพี่น้อง
เปิดฝุ่นยางรวยๆมาแต่ฟังพูดเลยครับ
หลายครับว่าได้ยินข่าวว่ามาครับ คนรัก ฟ้าออกมาเลยครับ
ครับเชิญครับสุดหล่อครับ
ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตอน
ไป
ที่รถขึ้นขึ้นรถครับ
ถูกไป
นี่ครับที่งานเข้ามาหมดครับ มันครับที่รถขึ้นขึ้นรถครับ ดูที่รถขึ้นเงินขึ้นรถ
ไปเฮ้ย
รถฟังคำหมื่นนะครับนี่ครับ
เออ เฮ้ยเฮ้ย ไป ไปเอ้ย ไปลาขึ้นไป ยกกินอยู่ครับ
กำลังดมกลิ่นนะคะ
เฮ็ดอีหยังน่ะ
นี่ครับถูกกินแม่ข้ามมือครับ
ไปไปขึ้นไปไว้ละขึ้นไป
<laughs> ลงมาขึ้นครับ
เอาลงมาหยังบัดนี่ เอาเจ็ด มาบ่แม่นรถเจ้าของเนาะมันจะไหนมา มามามาเร็ว
ผมเคยขึ้นแตรถ
มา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 เร็ว
ตัวเองครับวันนี้
ต้องให้ความรัก
มา
ทางซุ่มเฮามีน้ำใจครับเอามารับเลยครับบ่ต้องให้ขึ้นรถตัวเองครับ
มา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 
อยากให้ไปอยู่หลายครับคิดฮอดหลายครับ
มามา
น้องขุนก็คงจะกลัวความรักไม่ไปด้วยนะคะเลยไม่ยอมขึ้นรถ
มาละมา เร็ว มาลงมา เร็วมาเร็ว
ดูนะคะจอมลีลานะคะถีบรอง
มาละมา มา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 
นี่จอมลีลาเลยครับ
มาโอ้มีคอเช็คครับเช็คเช็ค
ถอย
มารถ
ถอยลงนะคะ
มาโอ้ย มาเร็ว
เดี๋ยวผมจะไปว่า
มามามา
พาไปเบิ่ง ข้างหน้าครับ
มาโอ้
ถอยลงมา
มาเดี๋ยวมา เร็ว
ตอนนี้ผมก็ได้อยู่บนรถเลยครับนี่
มา
เป็นจะไดครับคนรักเพิ่นคือบ่อยากมานี่
ลีลาครับจอบลีลาแล้วครับเนาะ
จอมลีลาครับ
บ่เป็นรถเพิ่นเนาะ รถเพิ่นนี่เพิ่นเต้นขึ้นห้อนพี่แล้วครับนี่มาเร็ว
นี่ก็รถ
มา
พังคำหมื่นครับเอามาหาผู้บ่าวครับ
มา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 
นาน
มาละมา เดี๋ยวมาขึ้นมาเลย
ขึ้นมาแล้วครับ
ขึ้นมาขึ้นมาเอา
ตอนนี้ก็ได้ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวผม
เอา
สิลงก่อนเลยครับพี่น้อง
มา
คนตะครับคนตะคนอ้วนครับ
ช่วงนี้ก็ ดูแบบนี้ทุกครั้งนะคะ ตอนนี้
โอเคครับ โอ้เงียบเลยนะครับพี่น้อง
เอาไปใช้ต่อครับอ้วน ที่ไปบ้านเขาเลยบ่นี่
ก็จะไปซุ่มท่าทรายผมนะครับผม
ครับ
พี่พี่
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางไปหาสุ่มท่าซ่าแล้วครับ ฝาก พี่น้อง เอฟ ซี เขาไปกดติดตามช่องพังคำหมื่นนั้นด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องพังคำหมื่น ได้เห็นคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้รับชมครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ